Let's go.
มันถึงแล้ว ไม่รู้คลิปที่เราถ่ายหรอ เต่าทะเลค่ะว้า ไปไหนกันคะ
ภูเก็ตครับกำลังไปภูเก็ต
โอ้ my god แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่สงขลา
กี่เดือนถึงอะเนี่ย กี่วันดีกว่า กี่ปีดีกว่า
ได้ยัง
เชียงอีก โอ้โห ไม่ต้องไปนะคะภูเก็ตที่นี่มีให้เห็น
โอเคครับ